สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแอป W USED CAR นะคะ วันนี้นะคะแอปมีรถในตำนานนะคะ สุดคลาสสิกนะคะ รถสายแคมปิ้งนะคะ มารีวิวให้คุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เป็นรถคันนี้เลย TOYOTA SPORT RIDER นะคะ บอกเลยว่าใครขับสมัยก่อนนี่คือรวยมากๆเลยนะคะ เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ TOYOTA SPORT RIDER นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ เป็นตัว G นะคะ ตัวท็อปเกียร์อัตโนมัตินะคะ D4D เครื่อง Common Rail นะคะ ตัวนี้สีน้ำตาลเทานะคะ บอกเลยว่าสภาพถึงจะเป็นปี 2003 นะคะ แต่สภาพเนี่ยยังถือว่ายังใช้ได้ยังดีอยู่เลยนะคะ เพราะว่า W ของเรานะคะ เปลี่ยนใหม่ให้คุณลูกค้าหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กยางนะคะ นี่แม็กกับยางเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะ สวยๆกันเลยค่ะ และมีบันไดข้างยังอยู่ครบนะคะ ติดสติกเกอร์ W USED CAR 4x4 ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ บอกเลยว่าสภาพเนี่ยคิ้วกันสาดอะไรก็ยังอยู่ครบนะคะ ราวจับข้างบนนะคะ ก็ยังดีอยู่ค่ะ สภาพบอกเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะออโต้ four wheel เลยค่ะ เครื่อง D4D นะคะ Common Rail นะคะ Sport Rider คันนี้นี่เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังยางอะไหล่อะไรยังอยู่ครบนะคะ สภาพเดิมๆเลยมีตกแต่งเพิ่มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ด้านล่างของเรานะคะพ่นกันสนิมใหม่ให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ ช่วงล่าง ทั้งช่วงล่างเลยพ่นกันสนิมใหม่ให้หมดเลยนะคะ นี่จะเป็นรอบนอกของ TOYOTA SPORT RIDER คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวภายในรถกันบ้างนะคะ มาค่ะเรามารับชมรีวิวภายในรถของ TOYOTA SPORT RIDER คันนี้กันบ้างค่ะ ภายในนะคะ W ของเรานะคะ ได้ทำการรื้อนะคะออกมาล้างใหม่หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรมนะคะ หรือเบาะนะคะ ถอดเบาะออกมาทำความสะอาดขัดใหม่หมดเลยนะคะ เบาะหนังนี่ก็เป็นเบาะหนังอย่างดีเลยนะคะ ด้านหลังนะคะมี 7 ที่นั่งนะคะ ทั้งหมดแล้วก็ฟรีพรมใยบวบเกรด A ไปเลยนะคะเป็นพรมใยบวบอย่างดีเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นภายในนะคะ พวงมาลัยจะเป็นแบบ power นะคะ มี airbag ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีเกียร์โฟแยกค่ะ คอนโซลเขานะคะจะเป็นลายไม้นะคะ ตัดกับสีเบจนะคะ สวยงามมากๆเลยนี่ก็จะเป็นภายในนะคะ บอกเลยว่าสภาพยังดียังโอเคอยู่นะคะ ได้ไปเนี่ยสุดๆจริงๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเรามารับชมเครื่องยนต์นะคะของ Toyota Sport Rider คันนี้กันบ้างค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องเดิมเลยนะคะ Toyota นะคะ D4D Common Rail นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 15V นะคะเทอร์โบค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ แผ่นเพจอะไรยังอยู่ครบนะคะน็อตเนิร์ดไม่ขยับค่ะ ไม่เคยถอดฝากระโปรงนะคะ และที่สำคัญ ล้างห้องเครื่องใหม่เอี่ยมให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายของเหลวกองโซล่าอะไรเปลี่ยนใหม่หมดเลยเหมือนเข้าศูนย์เลยนะคะ รับรองได้รถของเราไปนะคะ เก่าหน่อยแต่บอกเลยว่าสภาพเนี่ยยังดีอยู่นะคะ ขับขี่ไปเนี่ยเครื่องไม่เสียแน่นอนค่ะ รับประกันเลยที่ W ของเรามีการรับประกันทุกคันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะรับชมรีวิวนะคะ ทั้งภายนอกภายในและก็ตัวห้องเครื่องกันไปแล้วนะคะ หวังว่าจะถูกใจสายแคมปิ้งสายรถรุ่นเก่าๆนะคะ ต้อง Sport Rider คันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่ารถเก่าแต่ขับไปนะคะยังซิ่งได้อยู่นะคะ สภาพเครื่องยังโอเคยังดีอยู่ทุกอย่างนะคะ W Used Car ของเราทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วนะคะสำหรับ Toyota Sport Rider เครื่อง 3,000 นะคะ ตัว G ตัวท็อปเกียร์ออโต้ 4 Wheel นะคะ เครื่อง D4D Common Rail นะคะ ตัวนี้ สุดจริงๆเลยค่ะ ไปแคมปิ้งนะคะ ลุยป่าลุยสวนได้หมดค่ะ เพราะเป็น 4 Wheel นะคะ มาถึงราคากันบ้างนะคะ ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจก็มาสอบถามกันได้นะคะที่ W ของเรานะคะ เบอร์โทร 0954188181 นะคะ หรือว่าจะช่องทางอื่นๆนะคะ เพจ Facebook นะคะ W Used Car รถบ้านมือสองนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ช่อง TikTok ช่อง IG นะคะ ช่อง Line แอดนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อให้คุณลูกค้านะคะ สามารถมาสอบถามกันได้นะคะ วันนี้ แอปต้องฝากคันนี้ไว้ด้วยและที่สำคัญนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะ มีบริการส่งเทรลเลอร์ฟรีนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ซื้อคันนี้ได้เลยนะคะ ทุกคันที่ W ของเรามีการส่งฟรีเทรลเลอร์ไปหาลูกค้าเลยค่ะ จะเหนือใต้ออกตกส่งได้หมดนะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยสำหรับ Toyota Sport Rider 289,000 บาทนะคะ ตัวนี้สวยจริงๆนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายสบายนะ แน่นอนนะคะ วันนี้น้องแอปต้องขอตัวลาไปก่อน เราพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ